ตราบใดหมอลำยังคงมีคำว่าโอละนอ ลูกสาวอีแม่อีพ่อคนนี้ยังมียี่ห้อ อีสานน้ำโขงชีมูลบุญคุณข้าวเหนียวฮีดของโบราณ โอบกอดหัวใจอีสานบ่มี มือปล่อย ไต่คันแทนากินน้ำห้อยควายจำได้เสมอ บาดแผลความจนที่เจอแปรรูปมาเป็นพลังห้ามถอย ซอกคนจนเจอกว่าจะเจอฝันเนิ่นนานและคอยต้องสอบให้ได้คะแนนเต็มร้อย ในวิชา อดทน ความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมไอ้กลิ่นความจน ยังก้าวพ้นเมื่อเจอกันดาร โอโฮฮาโอฮาโอ ละนอ โอโฮฮาโอฮาโอ ละนอ ไอบอกฮักกันยังรับความเป็นอีสานได้บ่ ปลาแดกไอหอมบ่นอฟังลำเป็นบ่นอเต้นนาน ชีวิตเปื้อนฝุ่นต้นทุนบ่ลายหัวใจอีสาน ถ้าอายบอกว่าหากันต้องสอบให้ผ่านวิชา หา จริง ก็เพราะความจนบ่อนุญาตให้เราอ่อนแอ และความพ่ายแพ้ก็บ่ได้แปลว่าต้องมองมนหมอลำเสียงแคนเสียงพินเป็นวิตามินเสริมแรงดิ้นรน บ่ลืมไอ้เกณฑ์ความจน ยังก้าวพ้นเมื่อเจอกันดานบ่ลืมให้เกียรติความจน ยังเว้าลาวน้ำกันทุกคน เมื่อเจอไทยบ้าน เดียวกัน เสียงปรบมือเป็นกำลังใจในพี่น้องอำนาจเจริญครับ ขอบคุณหลายๆก็มากองแฟงแห่งใจพี่น้องครับก่อนอื่นมือ10 นิ้วผมแม็กนาดาลินพิธีกรปากหวานพร้อมทีมงานระเบียบวาทะศิลป์ทุกชีวิตครับกราบนมัสการไปยังพระเดชพระคุณท่านเจ้าอาวาสพระภิกษุสามเณรทุกรูปทุกนามนะครับพี่น้องชาวโคกพระพี่น้องชาวปทุมราชวงศาพี่น้องอำนาจเจริญและกับพี่น้องแฟนหมอลำจากทุกทั่วสารทิศนะครับมื่อนี้เทเกียรติเดินทางมาเป็นกำลังแรงใจกับระเบียบวาทะศิลป์นะครับขอบคุณน้องเสลาน้องเบิร์นปทุมราชพร้อมด้วยครอบครัวนะครับพร้อมด้วยท่านผู้หลักผู้ใหญ่ทุกท่านที่ได้ให้เกียรติกับลูกหลานระเบียบวาทะศิลป์มาเป็นมหรสพฉลองสมโภชประดับเกียรติในงานอันยิ่งใหญ่กับงานบุญการกุศลในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้นะครับขอบคุณพี่น้องทางบ้าน FC แฟนคลับทุกท่านครับที่กำลังให้เกียรติรับเบิงรับชมการถ่ายทอดสดนะครับผ่านกลุ่มปิดในสำหรับค่ำคืนมื้อนี้ผ่านระบบออนไลน์นะครับชมพร้อมกันทั่วโลกในสำหรับตอนนี้นะครับให้พี่น้องมีความสุขหลายๆกันแล้วกันครับทุกบรรยากาศงานโชว์กับคอนเสิร์ต 61 ปีระเบียบวาทศิลป์ศิลปินมหาชนในสำหรับค่ำคืนนี้ครับถือว่านั่นที่ปีครั้งนั่นที่ปีหนโดนพอสมควรพี่น้องครับที่สิมีโอกาสได้ยกคารวานมารับใส่พี่น้องชาวจังหวัดอำนาจเจริญมื้อนี้โอกาสดีรู้สึกดีใจแล้วเป็นเกียรติเป็นอย่างสูงยิ่งขอบคุณหลายๆกันแล้วกันครับทุกการต้อนรับจากพี่น้องแฟนคลับพี่น้อง FC ทุกท่านขอให้มีความสุขหลายๆครับ